เป็นอันใหม่เนาะ เดี๋ยวมาดูฮูมันเนาะ ฮูอยู่ไหนนี่ นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ฮูอยู่ตะใดนี่
ก็ไปหั่นนะ
ฮะ อ๋อ นี่กะ
เออ
มดนักน้อย เดี๋ยวต้องกำจัดมดน้อยนี่ นี่ก็เป็นโกนผึ้งเนาะเนี่ย นี่โกนผึ้งหันก็เนาะ เดี๋ยวนี่ฝาปิดอย่างเดียวเนาะ เนาะ นี่ถ้าได้เต็มนี่บ่ได้เป็น ลุงหนาน นี่ถ้าได้ก็บ่ได้สัก 15 ขวดวะนี่
ว่าไปเลย 60
60 ขวดเลย นี่ครับ เอาโกนผึ้งยักษ์นะครับนี่เนาะ นี่กำลังทำ ใจ๊ไม้ อันนี้เป็นไม้สาเนาะ ฮะ อันนี้ก็เข้านี่นี่
เข้านี่
อันนี้ใจ๊แบบปาดหูเนาะนี่เนาะ
นี่มันเข้าหมดมา เดี๋ยวผมจะตาม
หางแดงบ่เข้ากะ
เอาเลย
คือหาตัวนี้กะ
หานี่ หานี่
หานี่
มันสกปรก
เออ
หมดนัก เอาไว้เผาครับ
ต้องเผาเนาะ เผากำจัดมัน
เอาแผ่นนี้ เอาแผ่นนี้
ใก้แป๋งหูติ้วได้กะ นัก
นัก บอกไว้ เขาเสียเอานัก เขาเอาอี้ละ
อันนี้ไม้หยังก็
ไม้กัง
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 มันเกี่ยวกับไม้เก่าไม้ใหม่นี่ ดีบ่ดีนี่
มัน
บ่เกี่ยวกันหรอ บ่เกี่ยวกัน อยู่ตี้ฟีโรโมนเนาะ อยู่ตั๋วนั่นน่ะจำ
นี่มันหมา นี่ พอเนาะ อยู่อี้
นี่เศษไม้ใส่ขี้งัว แต่ที่จริงมันน่าจะเกี่ยวฝาบนเนาะ ว่าให้มันหนาๆ เนาะ
ฝาบนนี่มันจะได้ติด
ติดเนาะ นี่เอาใจ๊บานพับเนาะ
อันนี้ใจ๊บานพับ
บานพับ
เอาเปิดปุ้น เดี๋ยวเอาแล้วก็ปิดกุ๊บ
เออ มันก็บ่ตกเนาะ แล้วก็เหลืออยู่สักบิ่งนี่
เหลืออยู่
เหลืออยู่สักบิ่งนี่
บางพื้น